สวัสดีครับแฟนเพจช่อง ตัวเลขพารวยหวยเด็ด วันนี้ ทางช่องจะมานำเสนอตัวเลขเด็ดๆดีๆ ดังนี้นะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ด ครับ คลิปนี้นะครับจะมานำเสนอตัวเลขเด็ดๆนะครับของเจ้าสำนักนะครับประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ทางเจ้าสำนักนะครับก็ให้เลขเด่นมาเลขเดียวนะครับก็คือเลข 7 ซึ่งทางเจ้าสำนักบอกว่า สูตรงวดนี้ออกมานะครับเลข 7 นะครับเด่นตัวเดียวโดดๆเลย น่าสนใจมากส่วนเลขรองก็จะมีเลข 0 เลข 2 เลข 6 เลข 8 และก็เลข 9 นะครับ ทางเจ้าสำนักก็จับชุดมหารวยให้นะครับเป็น 7007 7227 7667 7887 7997 นะครับและก็ ให้ ระวังเลขเบิ้ลเลขตองด้วยนะครับงวดนี้เพราะว่า นานๆทีนะครับที่เลขเด่นจะออกมาเป็นเลขตัวเดียวนะครับก็ให้ระวังเลขเบิ้ลเลขตองนะครับ777นะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะมา ก็ ส่วนชุดกันนะครับชุดกันให้ 02 06 08 09 26 28 29 68 69 และก็ 89 ครับ ไงก็ อย่าลืม ซื้อกลับด้วยนะครับ สถิตินะครับงวดที่ผ่านมา1 พฤศจิกายนนะครับก็ไม่เข้านะครับเข้าเลขเด่น4ตัวเดียวนะครับ เด่น4เข้าเลข4นะครับถ้าขาวิ่งก็ได้เงินไปนะครับ ก็เจ้าสำนักให้เลขเด่น4กับ9มานะครับถ้าวิ่ง ก็ให้เล่นเลขวิ่งนะครับ2ตัวนี้ก็ได้ รับเงินไปนะครับ แต่ จับคู่ไม่ได้นะครับก็เข้ายังแม่นอยู่นะครับก็ถือว่ายังแม่นอยู่เพราะว่าเลขเด่นนี้ก็เข้าตลอดเลย มาย้อนหลังไปอีกงวดหนึ่งครับ งวด16 ตุลานะครับก็ว่า หลุดตั้งแต่16 ตุลามานะครับ2งวดแต่ว่าตัวเลขเด่นก็ยังเข้าอยู่นะครับงวด16 ตุลาก็ให้เลขเด่น0กับ6มา ก็หวยออก051นะครับก็ เข้านะครับ ก็เข้าก็ยังเลขเด่นก็ยังเข้าอยู่ตลอดนะครับเลขเด่นนะครับให้2ตัวมาตัวนะครับแต่ งวดนี้พิเศษหน่อยครับงวดนี้ได้เลข7ตัวเดียวเด่น นี่นะครับงวดนี้เลขเด่นนะครับทางเจ้าสำนัก ได้เลขเด่น7ตัวเดียวนะครับ ก็ ให้ระวังเลขเบิ้ลเลขตองด้วยนะครับไม่ออกมานานแล้วส่วนเลขเบิ้ลเลขตองในระวัง777นะครับก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณนะครับในการ รับชมนะครับตัวเลขที่ให้มานี้ เป็นเพียงแค่สูตรคำนวณนะครับ ไม่อาจจะการันตีได้ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ก่อน ปิดคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีโชคลาภในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน นี้ด้วยครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ